ค่ะ สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำข้อสอบกพ.ที่เป็นข้อสอบเก่าในข้อที่ 4 กันนะคะ เดี๋ยวเรามาลองอ่านโจทย์กันเลย ไปเลยค่ะ สนามหญ้าสี่เหลี่ยม มีด้านยาวยาวกว่า 3 เท่าของด้านกว้าง อยู่ 3 เมตรนะคะ ความยาวรอบสนามหญ้าเท่ากับ 78 เมตร จงหาความยาวของด้านกว้างว่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาลองวาดภาพสนามหญ้ากันก่อนดีกว่านะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราทำความเข้าใจกันตรงที่ข้อมูลที่โจทย์ให้มากันก่อนนะคะ โจทย์บอกว่าด้านยาวจะยาวกว่า 3 เท่าของด้านกว้างนะคะ จะยาว เอ้ย ไม่ 3 เท่าด้วย ใช่ 3 เท่าของด้านกว้าง อยู่ 3 เมตร ยังไงเอ่ย 3 เมตร ก็เดี๋ยวเราลองมาวาดรูปกันนะคะ แล้วเขาก็ให้ความยาวรอบสนามหญ้ามาทั้งหมด 78 เมตรนั่นเอง ความยาวรอบก็คือทั้งหมดนะคะ ก็คือความยาวเนี่ย ตั้งแต่สนามหญ้าเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ ก็คือทั้งหมดเนี่ยรวมกันน่ะต้องเป็น 78 เมตรนั่นเอง แล้วเขาก็ให้หาความยาวของด้านกว้างนั่นเองว่าด้านกว้างที่เป็นด้านกว้างด้านเดียวจะเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราลองมาวาดกันนะคะ ซึ่งด้านยาวมันจะต้องยาวกว่าใช่ไหมคะ ด้านยาวจะยาวกว่าด้านกว้าง สมมติเราใช้ด้านกว้างเป็นสีอะไรดี เป็นสีเขียว เขียวอ่อนแล้วกัน ด้านกว้างนะคะ เป็นสีเขียวอ่อน สมมตินี่คือด้านกว้างนะคะ ยาวประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราลองไปวาดด้านยาวกันนะคะ ซึ่งด้านยาวจะยาวมากกว่าด้านกว้างอยู่ 3 เท่านะคะ เราก็ลองวาดเลย นี่ 1 สมมุติว่าความยาวของตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้เท่ากับความยาวของตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะ สมมุติว่ายาวเท่ากันก็แล้วกัน เราก็วาดอันเนี้ย 3 ท่อนเลย เพราะว่ามันยาวด้านยาวเท่ากับด้านกว้าง ก็คือ 3 เท่าของด้านกว้างนั่นเอง แล้วก็ยังมีอีก 3 เมตรนะคะ สมมุติว่า 3 เมตรเท่ากับตรงเท่านี้ก็แล้วกัน นี่เลย นี่คือด้านยาวนะคะ เราจะวาดแค่ด้านนั้นไม่พอนะคะ เราก็ต้องมาวาดด้านนี้ด้วย ให้มันเหมือนกัน ชึบชึบ พอเราวาดด้านยาวเสร็จแล้วนะคะ เราก็อย่าลืมปิดท้ายด้วยด้านกว้างด้านนี้ เรียบร้อย นี่ก็คือ ภาพสนามหญ้าของเรานะคะ เป็นแบบ ด้านยาวเนี่ยก็คือด้านนี้นะคะ ด้านยาว แล้ว ด้านนี้ก็คือด้านกว้าง ก็เป็นไปตามที่โจทย์บอกเลยนะคะ ว่าด้านยาวจะยาวกว่า 3 เท่าของด้านกว้างเนี่ย นี้ 1 เท่า อันนี้ก็ 1 2 3 3 เท่าของด้านกว้าง อยู่ 3 เมตร ก็คือมีอีกหน่อยหนึ่งที่เป็น 3 เมตร นี่ไง ด้านยาวก็ยาวเท่ากัน นี่ก็ด้านกว้างนะคะ เขาบอกว่าความยาวรอบสนามหญ้า 78 แล้วเขาก็ให้เราหาว่าความด้านกว้างเนี้ย ตรงเนี้ย เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ถามแค่ด้านเดียว เราก็ต้องไปหา ส่วนต่างกันก่อนเลยนะคะ อย่างเช่นเราก็จะใช้ เหมือนประมาณว่าใช้ความเข้าใจก่อน เดี๋ยวเรามา ใส่ตัวเลขที่ภาพกัน เลยดีกว่า ตรงนี้นะคะ เนี่ยก็คือ 3 เมตร เพราะว่าด้านยาว ยาวกว่าด้านกว้าง 3 เมตร ระยะทางตรงเล็กๆเนี่ยค่ะ ตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงเนี้ยก็คือ 3 เมตรนั่นเอง ตรงนี้ 3 เมตร ตรงนี้ก็ 3 เมตรนะคะ บวกกันเป็น 6 เมตร เรามีระยะทาง 6 เมตรแล้วนะคะ ที่เราทราบ เราก็ต้องนำ ความยาวทั้งหมดอะไปลบ 6 ลบ 6 นะคะ เราเขียนไปก่อนว่านำ 78อะไปลบกับ 6เขียนไปก่อนนะคะ หลังจากนั้น จะสังเกตนะคะว่า มันจะมีความยาวที่เท่ากันทั้งหมดกี่ส่วน เดี๋ยวเรามานับกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ 7 8 นะคะ คือความยาวมันเท่ากัน ไม่รวม 3 กับ 3 ตรงนี้ มีทั้งหมด 8 ส่วนนะคะ พอเรานำ 78 ลบ 6 แล้วอะ เราก็ต้องอย่าลืมไปแบ่งให้เป็น 8 ส่วนนะคะ ก็คือไปหาร 8 เราเขียนตรงนี้ไว้ก่อนเลย เดี๋ยวเราจะลืมนะคะ เผื่อไปในห้องสอบถ้าเราคิด เรานั่งวาดภาพแล้วก็ ลองใช้ความเข้าใจนะคะ แบ่ง ให้เป็นส่วนๆแบบนี้ แล้วเราก็ นึกสัดส่วนได้เราจดไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วเราค่อยมาคิดเป็นตัวเลข เพราะว่าถ้าเราคิดเป็นตัวเลขไปก่อน เราอาจจะลืมได้ว่าขั้นตอนต่อไปจะไปทำอะไรต่อนะคะ ข้อมูลทั้งหมดต้องมาหาตามนี้เลยนะคะ พอหาได้ตามนี้แล้วก็จะได้คำตอบที่เป็นด้านความยาวของแต่ละด้านแบบนี้ค่ะ ซึ่งมันจะเท่ากันหมด เราท่อนเดียว มันจะบอกมาแค่ว่าท่อนเดียวแล้วก็หาคำตอบเจอแล้ว เราก็ต้องนำ 78 ไปลบกับ 6 ก่อนนะคะ 6 นี้ก็คือส่วนต่างตรงนี้ ที่มันเกินมาจากด้านกว้างนั่นเอง 8 ลบ 6 เหลือ 2 ดึง 7 ลงมานะคะ ได้ 72 หลังจากนั้นเราได้ 72 แล้วเราก็ต้องไปหาร 8 นะคะ 72 หาร 8 8 อะไรได้ 72 8 8 9 นะคะ ได้ 72 ลบกันได้ 0 โอเค ได้คำตอบแล้วนะคะ 9 นั่นเอง 9 ก็คือความยาวของด้านกว้างนะคะ ได้ 9 เมตรนั่นเอง จริงๆแล้วมันก็คือความยาวของในแต่ละท่อนเนี่ยแหละ ซึ่งในแต่ละท่อนเนี่ยมันก็ยาวเท่ากับด้านกว้าง เราจะเรียกอีกอย่างว่าเป็นความยาวของด้านกว้างก็ได้นะคะ ซึ่งถ้าจะเป็นความยาวของด้านยาวก็คือ 9 ตรงนี้ 3 ท่อนนะคะ 9 9 9 แล้วก็บวกกับ 3 ก็จะเท่าไหร่ 9 9 27 30 นะคะ ด้านยาวก็จะเท่ากับ 30 เมตร ส่วนด้านกว้างจะเท่ากับ 9 เมตรนะคะ เราก็ต้องนำด้านยาว 30 คูณ 2 ได้ 60 ด้านกว้างคูณ 2 ได้ 18 บวกกันนะคะ 78 ตรงกับคำตอบที่โจทย์กำหนดมาเลยนะคะ 78 เหมือนกันเลย ข้อนี้ก็ตอบข้อ 1 นะคะ 9 เมตรนั่นเอง ความยาวของด้านกว้างเท่ากับ 9 เมตรนั่นเองนะคะ เป็นไงคะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้คำตอบแล้ว โดยที่เราไม่ต้องนำคำตอบมาเทียบนะคะ ใช้หลักความเข้าใจในการวาดรูปออกมาทำความเข้าใจกับโจทย์นะคะ แล้วก็พอนึกกระบวนการออกแล้ว แล้วให้เราจดไว้ก่อน จดจนหาคำตอบได้ แล้วเราก็ค่อยนำไปหาคำตอบทีละท่อนทีละท่อนตามที่เราจดไว้นะคะ เพราะว่าบางทีถ้าเรานึกแล้วเราไปหาคำตอบเลย เราจะนึกไม่ออกว่าต่อไปจะทำอะไร เพราะว่าด้วยความตื่นเต้นหรือว่าอะไรหลายๆอย่างที่อยู่ในห้องสอบนะคะ ทำให้เราแบบอาจจะนึกไม่ออกแล้วว่าขั้นตอนต่อไปจะทำอะไร ให้เราจดไว้ก่อนเลย แล้วก็ไปหาในทีละขั้นตอนนะคะ แล้วเราก็จะได้คำตอบนั่นเอง เราก็จะได้คำตอบนะคะ เรามาดูเฉลยกัน นี่เลย เฉลยข้อที่ 1 นะคะ เท่ากับ 9 นั่นเอง นี่นะคะ เรียบร้อย โอเคไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็สิ้นสุดไปแล้วข้อที่ 4 ยังไงก็ฝากติดตามข้อต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย